สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ หาสาระยืนยังเซแซบไปทั่วครัวไทยบ้านนะครับผม วันนี้มีหนึ่งวัตถุดิบครับ คือ ไม่ได้ตั้งใจจะ ฆ่ามันหรือทำร้ายมันนะครับ แต่มันมันตีกันตายอะครับ คือพูดง่ายๆว่าเราเลี้ยงไก่ไว้ประมาณเยอะอยู่ครับ มันมันมันตีกันตาย ก็เลยนี่ครับ อันนี้คือ นี่ครับ บทสรุปของคนเก่งครับ นี่คือปลาดูหางดำนะครับนี่ครับ เสร็จสับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการถอนขนกับ ทำความสะอาดมันนะครับ แล้ว คอยติดตามครับว่ามันจะเป็น เมนูอะไรครับ นี่นะครับ นี่ผมก็ทำการต้มน้ำเพื่อจะถอนขนไก่นะครับ เนี่ยครับ นี่ นี่คือพันธุ์ประดู่หางดำนะครับ นี่ครับ นี่คือ ครัวหลังบ้าน <laughs> ในบ้านครัวในบ้านก็อยู่นี่ครับครัวในบ้านก็อยู่นี่แต่ มันไม่ได้ feel ครับ คือแบบต้องทำหลังบ้าน นี่ครับ ก็เสร็จสับเดี๋ยวต้มน้ำรอน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการถอนขน แล้วก็ คอยตามครับว่าเมนู จะรังสรรค์เมนูยังไง แต่มีสมุนไพรมากครับสมุน สมุนไพรยิ้มทั้งวัน <laughs> ติดตามครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ผมก็ทำการถอนคงถอนขน แล้วก็เผาไฟเอาขนอ่อนเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้ครับ นี่ นี่ครับเผาไหม้ไปหน่อย <laughs> นี่ครับ ติดตามครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเอาควักเอาเครื่องในเอานี่ออกนะครับ รอทำเมนูต่อไปครับผม ติดตามครับ นี่นะครับ นี่ผมก็พามาเก็บไอ้นี่นะครับ ใบสมุนไพรนะครับไอ เขาเรียกว่า นี่ครับ ส้ม ใบส้มนะครับ ใบมันเหมือนใบไอ้ กระทงกระถินประมาณนี้ครับ แต่ เขาเรียกว่าใบใบส้มป่อน ประมาณนี้ครับ ภาษากลางผมก็ไม่รู้ เหมือนกันว่าเขาเรียกเป็น ใบอะไร แต่เขาใส่กับพวกต้ม ต้มไก่ ต้มเป็ด ต้มสารพัดต้มนะครับ คือมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวอัตโนมัตินะครับเออตัวนี้ครับ นี่นะครับ น้ำก็เดือดได้ที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ไก่ที่ก็ทำการสับไว้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าน้ำเดือด เดี๋ยวเร่งแก๊สหน่อยนะครับ เดือดเสร็จแล้วก็เอาไก่ใส่ลงไปเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ ประมาณนี้พอครับ เดี๋ยวกินไม่ไหว นี่ครับ แล้วก็จะมีไอ้ ไอ้นี่นะครับ ขมิ้น มีขมิ้น แล้วก็ตะไคร้ ข่าอ่อนนะครับ แล้วก็กระเทียม กระเทียมกับ อ๋อมีกระเทียมแค่นี้ครับ กระเทียมแล้วนี่ สมุนไพรสายยิ้มครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ต้มให้มันเดือดเสร็จสับเรียบร้อยก็จะ นี่ครับ คนอ ลองไปนี่ครับแล้ว ก็จะมีพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือทีเด็ดไอ้มะเขือเทศ หอมแดงใบมะกรูดนะครับแล้วก็ส้มเขาเรียกว่าส้มส้มปอนส้มปล่อยหรืออะไรนี่นะครับแต่ผมไม่รู้จักเหมือนภาษาไทยเขาเรียกกันยังไงไม่รู้นะครับแต่ผมไม่รู้ครับคอยติดตามครับ นี่นะครับ นี่น้ำก็เดือดเสร็จสับเรียบร้อยนะครับอันนี้แต่ไอ้พวก มะเขือเทศใบมะกรูดหรือใบส้มปล่อยนะครับแล้วก็ หอมแดงเนี่ยครับยังไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็รอก่อนนะครับเพราะว่าไก่มันเหนียวมากเพราะว่ามันมันตีกันตายครับคือแบบ ไก่เหนียวแต่ไม่ได้ตั้งใจฆ่ามันนะครับมันมันเหนียวมากแต่ตัวตัวโตด้วยแต่กินวันเดียวก็ไม่หมดนะครับนี่ก็แบ่งทำแบ่งต้มไว้ประมาณนี้ครับ ติดตามครับอันนี้ หอมหอมกลิ่น ไอ้สมุนไพรสายยิ้มนะครับแบบหอมหอมช่วยๆสักหน่อยนะครับแหม นี่นะครับนี่ก็ถึงขั้นตอนการที่เราจะไอเอาไอพวก พวกนี้ใส่ใส่นะครับคือมีใบส้มปล่อยแล้วก็ ไอ นี่ครับ มะเขือเทศพวกหอมแดงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำการใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยว คือเทลงไปเลย ไม่ต้อง พลี รีตองนะครับ ยัดลงไปอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวมันเปรี้ยวเองนะครับคือไม่ต้องใส่มะนาวเลยนะครับมาสูตรนี้คือไม่ต้องใส่มะนาวเพราะว่าอันนี้กินแล้วก็จะยิ้มจะสดชื่นนะครับแบบ <laughs> จริงนะครับ นี่ครับต้มสักสักพักสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่ ให้มันได้ที่สักแป๊บหนึ่งครับให้ ความเปรี้ยวหรือน้ำเปรี้ยวมันออกมานะครับประมาณนี้ครับ เนี่ย น้ำก็เดือดได้ที่เลยครับ ติดตามครับ นี่นะครับนี่ก็ถึงเวลา ตาชิดของเรานะครับตาชิดก็ทำการชิมนะครับ นี่ครับ ต้มไก่ ใส่สมุนไพรสายยิ้มนะครับนี่ครับ
เก็บไว้เอาน้ำตึ้งหมด
เป็นไงตา สุดยอดนะครับสูตรนี้ ขอแนะนำเลยนะครับคือคุณต้องมีสมุนไพรนะครับผมถ้าแต่ถ้าไม่มีสมุนไพรก็ยิ้มไม่ได้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหาสาระยืนยังเซหรือแซ่บไปทั่วครัวไทยบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ